ห้า อันดับประเทศที่รวยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสี่
อันดับที่ห้า มาเก๊า มีเงินอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท อันดับที่สี่ กาตาร์ มีเงินอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดหก ล้านบาท อันดับที่สาม ไอร์แลนด์ มีเงินอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาท อันดับที่สอง สิงคโปร์ มีเงินอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาท อันดับที่หนึ่ง ลักเซมเบิร์ก มีเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าจุดสาม ล้านบาท Pukan Style